สำหรับใครที่กำลังมองหางานกันอยู่ทางกรมการจัดหางานออกมาบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยได้มีการเปิดรับสมัครคนไทยไปทำงานในเขตบริหารพิเศษมาเก๊าจำนวน เก้า ตำแหน่ง ห้าสิบ อัตราค่ะ มีตำแหน่งพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มจำนวน ยี่สิบ อัตรา พนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม วี ไอ พี สิบ อัตรา พนักงานบริการลูกค้าจำนวน ห้า อัตรา พนักงานดูแลลูกค้าหน้าประตู สอง อัตรา พนักงานนวดสปาสาม อัตราค่ะ พนักงานต้อนรับส่วนหน้าอีก สาม อัตรา พนักงานดูแลกระเป๋า สาม อัตรา พนักงานดูแลลูกค้า วี ไอ พี สอง อัตรา แล้วก็เชฟเดอะปาร์ตี้นะคะ สอง อัตราค่ะ กับนายจ้างบริษัท เอ็ม จี เอ็ม Grand Paradise Limited ซึ่งประกอบกิจการสถานคาสิโน ร้านอาหารและโรงแรมค่ะ โดยเงินเดือนเนี่ยนะคะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบ ถึง เก้าหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบ บาทค่ะ โดยนายจ้างจะจ่ายค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับเมื่อทำงานสิ้นสุดสัญญาจ้าง ค่าที่พักเดือนละ ห้าร้อย เหรียญมาเก๊า จัดอาหารให้ในช่วงเวลาทำงาน มีสวัสดิการตามกฎหมายแรงงานมาเก๊า ผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มใบสมัครแล้วก็ศึกษารายละเอียดได้ค่ะ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้อข่าวประกาศรับสมัคร ยื่นใบสมัครทางอีเมลได้เลยค่ะ ตั้งแต่บัดนี้ฟังแล้วอยากจะไปตอนนี้เลยเข้าไปที่เว็บไซต์ที่บอกเลยนะคะ สมัครได้จนถึงวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ โดยอธิบดีกรมการจัดหางานนายไพโรจน์โชติกเสถียรเนี่ยก็บอกว่าการรับสมัครในครั้งนี้เป็นการดำเนินการเพื่อจัดส่งคนหางานไปทำงานที่ต่างประเทศ โดยวิธีการรัฐจัดส่งคนหางานไม่เสียค่าสมัครหรือว่าค่าบริการใดๆทั้งสิ้นค่ะ ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปทำงานก็จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเท่านั้น เช่น ค่าถ่ายรูป ค่าทำหนังสือเดินทาง อันนี้ในกรณีที่ยังไม่มีนะคะ ค่าตรวจสุขภาพ ค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ค่าสมัครสมาชิกกองทุน เพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ รวมค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท โดยการประกาศ รายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์เนี่ยจะมีการประกาศภายในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานค่ะ หรือที่ Facebook แรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่ง อันนี้ชื่อ Facebook นะ หรือว่าที่ ไลน์ กลุ่ม Open Chat ชื่อว่าผู้สมัครงาน เอ็ม จี เอ็ม นะคะ โดยผู้สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยค่ะ หรือโทรสายด่วนกระทรวงแรงงานก็ได้นะคะ หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางานค่ะ อ้าว ใครที่สนใจ อันนี้คืองานที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วไปแล้วไม่โดนหลอกอย่างแน่นอน มีการคุ้มครอง มีการติดตามงานจากทาง กรมการจัดหางานค่ะ รับรองงานนี้เนี่ยไปถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยได้เงินแน่นอนนะคะ